สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้คุณครูนะครับจะมา สอนนักเรียนนะครับ แล้วก็มาแนะนำนักเรียนนะครับ ในหัวข้อเรื่อง การบอกจำนวนโดยที่ไม่ต้องนับนะครับ นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราดูนะครับ ดูจากสังเกตจาก ตัวการ์ตูนที่เราเห็นนะครับในบทเรียนนะครับ อย่างเช่นมี1ตัวเรามองด้วยตาเปล่าเราเห็น1ตัวเราก็ตอบหมายเลข1นะครับ ถ้าเรามองอย่างนี้เราเห็น2ตัวเราก็ตอบหมายเลข2นะครับ นักเรียนเก่งอยู่แล้วนะครับ ต่อไปถ้าเราเห็นมีกี่ตัวมี3ตัวเรามองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องนับนะครับ ให้เราฝึกนะครับ ถูกผิดไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปนะครับ หมายเลข4นะครับก็คือตอบ4นะครับ นะครับ อันนี้มี5ตัวนะครับ เราก็ตอบ5นะครับ ให้เราฝึกนะครับ ฝึกการสังเกตนะครับ ฝึกการสังเกตว่ามีกี่ตัวโดยที่ไม่ต้องนับนะครับ แล้วเราก็จะเก่งนะครับ เราก็จะมีพัฒนาการนะครับของเราที่ การจำนะครับได้มากขึ้นนะครับ ต่อไปบัตรคำนะครับ บัตรคำนะครับ เมื่อแสดงจำนวนอย่างนี้นะครับ บัตรตัวนี้แสดงกี่จำนวน1เราก็ตอบหมายเลข1นะครับ ถ้ามันอยู่มุมตรงนี้ แต่มันอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมมันอยู่ในบัตรเดียวมันก็ยังเป็นหมายเลข1นะครับ เพราะว่ามันมีวงกลมแค่1วงนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปหมายเลข2นะครับ ก็คือ มีวงกลมอยู่2วงนะครับ ไม่ว่าจะไปอยู่ส่วนไหนของบัตรนะครับ ไม่ว่าจะไปอยู่ส่วนไหนของบัตร ก็ยังเป็นหมายเลข2เหมือนเดิมนะครับ นะครับ ให้นักเรียนสังเกตนะครับ ให้นักเรียนสังเกต แล้วก็ให้ผู้ปกครองนะครับ ช่วยแนะนำนะครับ ทีนี้คุณครูจะมาให้นักเรียนทายนะครับ มีกี่บัตรมีกี่จุดเอ่ยนักเรียนต้องตอบเลขอะไรครับ มีกี่จุด ครับ เรามองด้วยตาเปล่าแล้วมีกี่จุดนะครับ ให้เราตอบลงไปนะครับ อันนี้มีกี่จุดครับ มี4จุดนะครับ ต่อไป มีกี่วงกลมเอ่ย มี5วงกลมนะครับผม ต่อไปบัตรสุดท้ายนะครับ บัตรสุดท้าย นะครับ มีกี่วงกลมเอ่ย2วงกลมนะครับ ครับ ในวิชานะครับรายวิชา